สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ทุจ้า
แม่ก็อยู่นี่แหละ โอเคไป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 
ไปด้วยกันไป
นาริตาจะมาไหว้คุณยายค่ะ จะมาหดน้ำคุณยายเทพค่ะ เอ้า โอ้ยมาลูกมา
มาดึกนิดนึง จะ6 โมงแล้วเนี่ย
สงกรานต์แล้วนะคะ คุณยาย
นายยายอยู่นายยายนะ
ยายจ๋าคุณยายจ๋า คุณยายจ๋า สงกรานต์แล้วนะคะคุณยาย เอาลูกอ่ะ
คุณจ้า
ทุจ้า ทุจ้า คุณยายเทพจ๋า คุณแม่คุณพ่อพาหนูมาไหว้คุณยายนะคะ สงกรานต์แล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่เทศกาลสงกรานต์นะคะ คุณยายเทพอ่ะลุกขึ้นสิลูกลุกขึ้นสิอ่ะ
คือไม่ได้ใส่
เอาไปรถไป ไปเดินเลยไม่เป็นไร
อ่ะ
อ้าวรดน้ำคุณยายดีกว่า คุณยายจ๋า
แล้วจะปีนพ่อยังไงลูก
สงกรานต์แล้วนะคุณยาย นี่อ่ะลูกอ่ะ รดน้ำคุณยายนะอ่ะเดินขึ้นไปเลยลูก เข้าไปเหยียบข้างบนดีกว่าโอเค อ่ะรดเลยค่ะ
ครับ
เทเลยคุณยายจ๋า นี่ทุจ้าด้วยสาธุ อ่ะอีกแก้วหนึ่ง โอเค นี่ คุณตามกดถ่ายรูปไว้ให้ด้วยนะอันที่คือ
พ่อรถด้วย
โอเคค่ะ
เอาพอ
โอเคถ่ายแล้วนะคะน้องหันมามองกล้องพอดี
ทุจ้านี่แน่
อุ้มลูกคนนี้เหรอ จะปะแป้งคุณยายแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอ้า ปะแป้งคุณยายแล้วปะแป้งคุณยายแล
เห็นไหมเนี่ย้
ว คุณยาย อ่ะเอาแก้วมาให้หนูถือหน่อยอ่ะถือ นี่ อ้ายคุณยาย
หัว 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 ไอ้บ่อยพ่อไง
ทุจ้าเห็นไหมทุจ้า เก่งมาก ป่ะ คิดถึงไหมคะคิดถึงคุณยายเทพนะคะ คิดถึงคุณยายเทพนะคะ สงกรานต์แล้วนะคะ ป่ะไปไหว้คุณตาป่ะเนี่ย ไปไหว้คุณตาทวด คุณตาทวด
ขึ้นไม่ได้เดินไป
เดินดีกว่า เดินลองดู โอ้พี่แห้งเลยเนาะ นี่ นี่ โอ้มาสิ นะค่ะ เอาดอกไม้มาค่ะ โอ
เอาอันขึ้นไปเขาตั้งเครื่องเหล็กก่อนจะมาอ้อมมัน
้
นี่บ้านได้แก้วตัวปัญหาของฟอง
ดอกไม้เด็กคือว่ามาดอกไม้
จะได้หัว เอาเดี๋ยวบ้างก่อน
กุ๊กไก่กุ๊กไก่อะกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่อะกุ๊กกุ๊ก
ไม่มีรอยคนมาไหว้เลยนี่ ไม่มีรอยดอกไม้เลย
แต่ว่ามันคือกวาดออกดีอยู่ มันไอ้ไส้เพิ่นมาเฮ็ดบ่
น่าจะพ่อใหญ่ใจ
คุณตา คุณตาทวดจ๋า เอาของไปให้หมดบ่ ตาทวดจ๋าทุจ้าตาทวดจ๋า
ตาทวด
อ่ะอันนี้อ่ะเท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 อ่ะจับเลย จับเลย จับเลย
จับจับ
อ่ะเท หนึ่งสองสาม อ่ะ อ่ะ คุณพ่อจับให้ โอเคอ๋อนั่นเด้พันมีผู้มาอยู่นั่น
บ่ดอนนี้บ่
อ่ะจับให้หนูจับด้วยให้หนูจับด้วยอ่ะจับเอา จับนางตู่ติลา
โอ้
โอเคค่ะ
แป้งเต็ม
โอเคทุจ้าทุจ้าก่อนทุจ้าสาธุ
แป้งเคทุจ้าสาธุสาธ
ุ สาธุจ้าโอเค คุณตาฉาย คุณตาทวด คุณตาทวด ฮะ
ไปดูข้าวใหม่ไป
ไป คุณตาเดินไปดูเขาทำอะไรกัน เทศกาลสงกรานต์เราจะทำอะไรกันเนาะ น้ำตาลตากล้องเดินมาเลยค่ะ ตากล้องเดินมาเลยค่ะ แบ่งเอียงกันนะ
แมนคือแบบเขากลางเขาเหรียญซะก่อน
ถ้าเสียวคือต้นไม้ก่อนพ่อเอาแค่รอบๆจ้ะ
เอาแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเขาจะตั้งเครื่องเล่นสูงขนาดไหนบังไหม
ไม่ค่ะเอาแค่ตรงนี้มา
อ่า
เอาแค่ฝั่ง
แมนให้เขามาตั้งก่อนดีกว่าไหม เพราะว่าจะไปกอใส่เครื่องเล่นเอาไงกอใส่เครื่องเล่นเขาเอา มันแต่ตีข้าวเดียว
นอนตา พี่ตาตายหรือยังอุ้ยยุง อุ้ยยุงดาดขาลูกเด่น ฮะ
ขบวนป้อนแม่นว่านี่สองขบวนบอก
กินซาเล้งฮะ
เอา
กินซาเล้งฮะ
ไม่มีค่าแขก
เอายังไงยังวะนี่ยังวะนี่
ผู้จ่าตาเลยผู้จ่าตาเลย
กินซาเล้งไหมพี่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 
ยุ่งด่าได้นี่
ยุ่งด่าแล้วเกากันนี่ยุ่ง
ยุ่งด่ากัน
เมื่อฝนตกมันยุ่งว่ะ
โอ้ตาย ยุ่งกัดยุ่งด่า พี่น้องจ๋าฮอดบ้านแล้วเพราะว่าเปล่ามามันยุ่งกัด ยุ่งกัดนาริตาสองตุ่ม กลับมารีบอาบน้ำเลยนะคะอาบน้ำเสร็จแล้วก็อยากกินหม่ำหม่ำค่ะใครอยากกินหม่ำใครอยากกินหม่ำหม่ำใครอยากกินหม่ำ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 
ใครจะห้าละสี่ห้าลิตาห้าละตาอีสี่
เบื้องหน้าดินะ
ห้ามหลับนะ
เขาไม่หลับหรอก อ๋ออย่าถ่วงเขาอย่าถ่วงเขา โอเค
ตัวใหญ่กว่าแม่อีก
ปา ดิดำปาดิปาดิดำปัมปาดิดำป้าป้า
ป๊าป๊าดูพ่อดูพี่บิ๊ก
ป้ายิ้ม ไปหยอกป้าป้านี่ไปจ้าเอ๋ป้าป้าป้า ป้า
เทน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 
เทนปัง
นะ
หัวนอนได้นี่
ไม่ให้นอนหรอก
อย่านอน
ฉันมาจากประเทศญี่ปุ่นเอเชีย
ฉันมีนามว่าฮิโนกิ ฉันมีนามว่านาริตา อุ้ย นอนบ่อิ่มก็เลยเป็นอาการนะสิ เมียกินก็ได้เมียกินก็ได้เมียมัมมัมก็ได้ เอาจะไปนอนดีๆไปนอนดีๆไปโอเคโอเคไป โอเคหนึ่ง สองแช่มโอเคค่ะ ในพุง พุงพุง พุงพุงพุง หนึ่งอาจับมือหนึ่งสอง จับ ตก ตกวันนี้ตกวันนี้ตกวันนี้เอาตึ้ม ไปดูซิช่างทำอะไร ติดทีวีให้หนู ติดทีวีให้หนูค่ะ ด่าก็เป็นว่าตรงด่าก็เป็นว่าตรง เอ็มเบิร์ดก็ว่าตรงลูก ด่าก็ใหญ่ไร โอเค โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน นาริตะมา นาริตะหันหน้าไป นาริตะคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะตอนนี้นาริตะอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวสักครู่จะพาไปดูช่างติดทีวีนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ